ตอนนี้ผมอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาวนะครับ ผมมาในงานเปิดตัวรถยนต์และศูนย์บริการอย่างเป็นทางการของ Lynk & Co ครับ ที่นี่ศูนย์โชว์รูมมณียนต์ ผมอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาวครับ วันนี้ผมเอารถ Lynk & Co 06 และ Lynk & Co 08 มาทดลองขับ เป็นคนแรกเลยนะ เป็นนวัตกรรมใหม่ เทคโนโลยีตัวใหม่เลยครับ แล้วก็ที่นี่นะฮะ มีรุ่นรถถึง 3 รุ่นด้วยกันนะฮะ นั่นคือ Geely Zeekr และ Lynk & Co ครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยได้มาตรฐานของยุโรปนะฮะ นั่นคือ Volvo นั่นเอง และขณะเดียวกันผลิตที่จีนครับ มาตรฐานยุโรปแต่ราคาถูก นั่นคือจุดเด่นของรถ Lynk & Co ที่นี่นะฮะ และวันนี้เป็นวันเปิดอย่างเป็นทางการนะ ผมจะขอรถเขาไปเพื่อไปทดสอบครับ ผมจะขอรถไปทดลองขับได้ไหม
โอ้ ได้ເລີຍ
ได้เลยนะ
ໄດ້ເລີຍ ໄດ້ເລີຍ ເຈົ້າ ເຈົ້າ
จะไปทดลองเลยครับว่า Lynk & Co
ໂອເຄ
จะเอา 06 08 ไปนะ
ໂອເຄ ໃຫ້ທຸກລຸ້ນໄປເລີຍ ໃຫ້ທຸກລຸ້ນໄປເລີຍ.
ไปทดลอง มี 2 รุ่นด้วยกัน มีรุ่น 06 แล้วก็ 08 นะฮะ นั่นคือ Economy นะ 06 และ 08 นั่นคือเป็นลักษณะของพรีเมียมขึ้นมาหน่อย แล้วอีกรุ่นหนึ่งเขาเปิดมาแล้ว นั่นคือ 09 เป็นลักษณะ Luxury สำหรับท่านผู้บริหารเลย เป็นรถที่ใหญ่มากๆ เขามีเทคโนโลยีใหม่ นั่นคือ EMP EMP คืออะไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะ จะไปเจาะให้รู้เลยว่ามีนวัตกรรมใหม่ เทคโนโลยีใหม่อะไรบ้างครับ แตกต่างกันยังไงนะวันนี้นะฮะ ที่นี่เป็นทั้งโชว์รูมและเป็นทั้งศูนย์บริการครับของ Lynk & Co นะฮะ ถ้าเกิดใครก็แล้วแต่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นใช้รถคือ Geely Zeekr หรือ Lynk & Co นะฮะ สามารถใช้บริการที่โชว์รูมหรือว่าใช้บริการอะไหล่รถยนต์ได้นะฮะ ได้ที่เดียวกันนะครับ สามารถใช้ทั้ง 3 ยี่ห้อนะฮะ ที่โชว์รูมและศูนย์บริการที่เดียวกันได้เลยครับ บอกว่า Lynk & Co EMP เป็นนวัตกรรมใหม่ เทคโนโลยีตัวใหม่เลยครับ คุณอาจจะคุ้นเคยไฮบริดที่ใช้ทั้งเครื่องยนต์ไฟฟ้า บางคนอาจจะเล่นไฟฟ้า 100% นะฮะ แต่อันนี้เป็นระหว่างกึ่งกลางครับ มันเหมือนไฟฟ้าเหมือนกันนะ เพราะว่าเราสามารถกดปุ่มโดยที่วิ่งโดยใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวใน 1 เดือน ถ้าคุณไม่ได้ไปทางไกล ไม่ต้องใช้น้ำมันเลย เขาบอกออกมาว่าเราเอาน้ำมันเอาไว้แค่ค่อนถังเท่านั้นก็พอ เพราะว่าในการวิ่งในแต่ละครั้งเนี่ย มันสามารถปั่นไฟและไปทดแทนไฟฟ้านะครับ แล้วกลับมาวิ่งใหม่อีกทีหนึ่ง แล้วคุณรู้ไหม การเติมน้ำมัน 1 ถังเต็มๆ กับชาร์จไฟ 1 แบตลูกเต็มๆ สามารถวิ่งได้ 1,000 กว่ากิโล คันนี้วิ่งได้ 1,200 กว่ากิโล จากนครหลวงเวียงจันทน์วิ่งไปปากเซ แล้วกลับมาถึงนครหลวงเวียงจันทน์โดยที่ไม่ต้องชาร์จแบตเลย ไม่ต้องเติมน้ำมันเลย ดีจริงๆ บางคนอาจจะคุ้นเคยนะฮะว่าถ้าเราเติมไฟใช่ไหมครับ วิ่งได้ประมาณสัก 300-400 โล ก็ต้องไปชาร์จแบตในระหว่างทางใช่ไหม แต่อันนี้ไม่ต้องเลย อันนี้ระบบใหม่มากๆเลย เมื่อกี้ไปลองมาแล้วนะ ผมขับที่ สปป.ลาวนี่ผมไม่ต้องทำอะไรเลย เขาอัตโนมัติทำให้หมดเลย สุดยอดจริงๆ เมื่อกี้ผมลองมาแล้ว มีความรู้สึกว่า headroom legroom หรือว่าไซส์มันใหญ่กว่า CRV นะ
ແມ່ນແລ້ວ ໃຫຍ່ກວ່າເດີ້
ใหญ่กว่าเนาะ
ໃຫຍ່ກວ່າເດີ້
ถามชาร์จเป็นยังไงบ้าง ทั้งคู่นี้ชาร์จง่ายไหม
ງ່າຍເລີຍ ເພາະວ່າຖ້າເປັນ PHEV ທົ່ວໄປແລ້ວເນາະ ປົກກະຕິແລ້ວຖ້າເປັນ PHEV ລຸ້ນເກົ່າຈະຊາດໄດ້ແຕ່ AC ແຕ່ວ່າສະເພາະແບຣນ Lynk & Co ຂອງເຮົາອອກໃໝ່ນີ້ ຄືສາມາດໄດ້ຊາດໄດ້ທັງ AC ແລະ DC
โดย AC และ DC นั่นก็คือสะดวกไปที่ไหนก็ได้
AC DC ແມ່ນແລ້ວ
ทุกบ่อนมีเบิด
ແມ່ນເລີຍ
ในขณะเดียวกันก็คือมันสองระบบเนอะ เติมน้ำมันแล้วก็ใช้ทั้งสองระบบอย่างเมื่อกี้ที่บอกไปครับ
ແມ່ນແລ້ວ
มันคือสะดวกมากๆเลย แล้ววันนี้นะผมมาเจอท่านประธานสุขสมรนะฮะ หรือคุณน้อย อ้ายน้อย สบายดี สวัสดีครับ
ສະບາຍດີ
ท่านรู้สึกยังไงบ้างวันนี้เปิดตัวใหม่โชว์รูมและศูนย์บริการของ Lynk & Co ด้วยครับท่าน
ເຈົ້າ ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ພິເສດເນາະ ກໍຮູ້ສຶກແບບພາກພູມໃຈທີ່ເຮົາໄດ້ເປັນຕົວແທນຂອງ Lynk & Co ເນາະ ກໍຖືວ່າທາງ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາໄດ້ເປັນຕົວແທນແລ້ວ ກໍຖືວ່າທາງຊີເກີ ຫຼືວ່າ Lynk & Co ຢູ່ໃນເຄືອດຽວກັນກັບຈີລີ ຖືວ່າທາງເຮົາເອງກໍໄດ້ເປັນຕົວແທນທັງສາມແບຣນເລີຍ ທັງຈີລີ ຊີເກີ ແລະກໍ Lynk & Co Lynk & Co ນີ້ເຮົາກໍຫາກໍພວມໄດ້ເປີດໄລຍະສັ້ນໆເນາະ ກໍໄດ້ວ່າໄດ້ສ້າງໂຊຣູມ ແຕ່ໃຊ້ໂຊຣູມຮ່ວມກັນກັບຊີເກີ ແຕ່ແຍກໂຊນກັນເນາະ ກໍຖືວ່າເປັນໂຊຣູມທີ່ມາດຕະຖານເນາະ ແລະກໍຄິດວ່າຈະນຳໃຊ້ແບຣນຕົວນີ້ເຂົ້າໃນລາວຂອງເຮົາ ເປັນແບຣນທຳອິດທີ່ເຂົ້າມາໃນລາວ ທີ່ເປັນໄຟຟ້າປະສົມນ້ຳມັນ ແລະກໍເປັນແບຣນທີ່ວ່າຢູ່ໃນເຄືອຂອງກຣຸບທີ່ໃຫຍ່ ໄດ້ມີຊື່ສຽງລະດັບໂລກເຈົ້າ.
แล้วผมเห็นโชว์รูมใหม่นี่แบบสวยงามมากๆ เห็นข้างนอกนะ มีความรู้สึกว่าไฮเทคเทคโนโลยีนะ แต่เข้าไปข้างในมีสวนด้วยอะ
ເຈົ້າ.
งามผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีกับธรรมชาติไปร่วมกันเลย
ເຈົ້າ ຄວາມມັກສ່ວນຕົວແດ່ ກໍຖືວ່າໃນຈິດໃຈແຕ່ເຮົາເຄີຍຄ້າກ່ຽວກັບລົດມາຫຼາຍຫຼາຍປີ ຖືວ່າປີນີ້ເປັນ 30 ປີເນາະ ພໍດີຄົບ 30 ປີມາແລ້ວເນາະ ກໍຖືວ່າກໍຄິດໃນຄວາມຝັນວ່າຢາກສ້າງໂຊຣູມໃຫ້ມັນເປັນທັງອອບຟິດ ທັງໂຊຣູມຢູ່ນຳກັນ ການເຮັດວຽກມັນມີທຳມະຊາດຢູ່ນຳ ແລ້ວກໍເຮັດໃຫ້ມັນຣີແລັກ ບໍ່ຄຽດຫຼາຍ ເຈົ້າ.
นี่แบบเข้าสมัยนิยมมากๆเลยนะครับ เทคโนโลยีของ EMP ก็ช่วยทำให้โลกนี้สะอาดขึ้น
ເຈົ້າ.
ไปได้ไกลขึ้น
ເຈົ້າ.
สุดท้ายนี้ท่านอยากฝากความมั่นใจให้กับคนลาวไหมครับ ผู้ที่มาซื้อบริการของเรา
ເຈົ້າ ກໍຂໍຝາກຄວາມຫວັງໄວ້ນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຄົນລາວເຮົາເນາະ ທີ່ວ່າ Lynk & Co ມັນເປັນລົດທີ່ວ່າເປັນມາດຕະຖານລະດັບຢູໂຣບເນາະ ມີການຮ່ວມມືລະຫວ່າງຢູໂຣບກັບປະເທດ ສປ ຈີນເນາະ ແລະກໍມີການເທັກໂນໂລຢີລຸ້ນໃໝ່ລ່າສຸດໃນປັດຈຸບັນທີ່ເປັນລຳດັບຕົ້ນໆຂອງໂລກ ແລະກໍມີການໝູນໃຊ້ລະຫວ່າງໄຟຟ້າປະສົມນ້ຳມັນ ແລະໄຟຟ້າ 100% ກໍຖືວ່າຫວັງວ່າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຄົນລາວເຮົາຈະໄດ້ມາລອງໃຊ້ເບິ່ງເນາະ ແລະການບໍລິການຂອງພວກເຮົາ ພວກເຮົາຊິບໍລິການໃຫ້ດີທີ່ສຸດເນາະ ຕາມ ແລະກໍພວກເຮົາຈະຂະຫຍາຍສາຂາໄປທົ່ວໆທຸກແຂວງ ເພື່ອຮັບໃຊ້ພີ່ນ້ອງປະຊາຊົນເຮົາ ເພື່ອໃຫ້ໄດ້ທົ່ວເຖິງ.